สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับร้านสาธิตเราก็จะมาทดสอบสินค้าชุดหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบเป็นชุดคาราโอเกะนะครับ ในชุดนี้จะประกอบไปด้วย power amp ของ Tada นะครับ เอ เค ห้าพัน นะครับ เป็นไมแอมสำหรับคาราโอเกะนะครับ ร่วมด้วยไมโครโฟนจาก Microtech เอ็ม ที ตอง สาม ดี นะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีไมค์คู่นะครับ
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
นี่ลองใหม่นะครับว่าใช้ได้ทั้งทั้งสองชุดนะครับ Microtech เอ็ม ที สามสามสาม ดี ครับ
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
โอเคใช้งานได้ปกติครับนี่ก็ชุดนี้ก็จะร่วมไปด้วยนี่ครับผม ซับวูเฟอร์จาก เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอส ดับเบิลยู สิบ นะครับซับวูเฟอร์สิบนิ้วนะครับ Active อีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเพิ่มความเพราะของดนตรีนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับทดสอบแล้วใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะครับ สนใจ system คาราโอเกะที่ร้านเราก็มีนะครับมาปรึกษามาดูกันได้มาลองเสียงกันได้นะครับ เราจัดให้ได้นะครับตามงบประมาณท่านเลยนะครับ ความสุขในบ้านนะครับชุดนี้ก็สามารถดูได้ทั้งดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะนะครับ entertain ภายในบ้านยุคโควิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ โอเคครับ ชุดนี้ทดสอบแล้วใช้งานได้นะครับส่งมอบเลยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเข้ามา จากร้านสาธิตวิทยุนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ